โอ้โหมีแต่ซอที่นี่ผมไม่ค่อยไหวเลย ไม่ค่อยไหวเลย มีแต่เจมีแต่ซอมีแต่ซอมีแต่เจนะที่เนี้ยไม่ค่อยไหวเลย
คนรวยอ่ะ
ปล่อยให้แอนนา
ไหนใครลูกร้านทองครับใครลูกร้านทองผมลูกเจ้าของร้านไอทีครับมีใครมีปัญหาผมไหม
ไม่ค่อยไหวเลย ไม่ค่อยไหวเลย
เออทำไมไม่ปล่อยให้แอนลาสองอันอ่ะ
อันไหนระดับอะเหรอ
อืม
ก็ผมระดับไอคอนผมปล่อยไม่ได้
โอ้หนูออกไปธุระ
รู้รู้จักจุกแจ็คแม็กมาไหมจุกแจ็คแม็กมา
ได้
สองคนเลือนะ
จุกแจ็คแม็กมา
ได้
สองคนเลือหรือจะให้ผมเอาอีกคนผู้เบิกบานทางสนับ
อุ้ยป้า
อุ้ยอ้าวเนี่ยลูกพี่เปาทำงานอยู่นี่ครับพี่
ว่าไงลูก
คิดถึงจังเลย
ไม่ทักมาล่ะไม่เห็นบอกมาเลยไม่เห็น
ไม่ได้ยินเปล่าเห็นมาคุยอยู่
ไม่ได้ยิน
ก็ป้าก็ไม่ก็หนูรอป้ามานี่ไง
มาแล้วไงดีมาแล้วครับสวัสดีครับ
มาแล้วเหรอ
ใช่ครับไอ้จุกคู่กัด
แล้วแล้วแล้วครั้งแล้วครั้งหน้าป้าจะมา
อะไรครับไม่ใช่นะครับ
มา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 คู่กัด
มาเหรอหนูรอนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
พี่พี่ชายใส่แว่น
เลิฟเลิฟ
พี่ชายใส่แว่นค่ะ
ไอ้จุกทักเขาเรื่องสนามอะไรกูทักเขาเรื่องไม้เอ้ยมึงต้องทักทั้งสองเลยดีกว่า
ว่าอัปมงคล
ให้กูทักเหรอ
เออทักเลยมึงทักเลย
มึงก็ทักไปเลยเอาเป็นของมึงไปเลย
โอเค
หมายถึงว่าให้มึงเอาเป็นคนทักแต่ว่ามึงเอาของไปกู
ใช่ค่ะใช่ใช่
มันจะได้ไม่วุ่นวาย
เออ
โอนไปโอนมา
ยาวครับครับ
ป้าบอกป้าหน้าแก่อ่ะ
ใช่ครับ
มันก็เหมือนเดิมแต่
มึงก็เคลียร์ไปก่อนมันไปไหน
ไม่ไม่
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
มันหล่อ
ใครเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรครับคุณผู้หญิงชื่ออะไรครับ ใครวะ
โอ้ยสาวเขินหล่อไป
ครับฮัลโหลครับชื่ออะไรครับ
ชื่อจุกแจ็คจุกค่ะ
อ้าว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 แอบอ้างเหรอแอบอ้างเหรอแอบอ้าง store เหรอ
เออเดี๋ยวเจอแม็กมาเดี๋ยวเจอแม็กมา
แอบแอบอ้าง shop เหรอเนี่ย
ไม่ป้าป้าก็เรียกป้าก็เรียกเขาดิคุณคุณคุณหนูอ่ะคุณหนู
คุณหนูเลยวะคุณหนู
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เขาไม่ไม่หยุดเสียงดังทีวะนายเฮ้ย
รับรถสแมัพี่ดิพี่ดับ
เฮ้ย
คุณหนูเลยครับนี่ชื่อคุณหนูเลยครับ
ใช่ครับคุณหนูอ่ะ
มีเสียงเหรอไม่ได้ยินเสียงมันเลยวะ
ไม่เสียงมาเหรอพูดแม่งแพร่มอยู่แล้วไหนไอ้เหี้ย
โปเตโต้
ค่ะ
คุณหนูโปเตโต้
คุณหนูโปเตโต้
คืออะไรวะลูก
ไอ้เด็กชายเอ้ยมึงทำอะไรมึงวะไอ้รั่ว
ไม่ค่อยป้าไม่เข้าใจ
หาเดียวเนี่ยเฮ้ยแม่งไม่มีเลยวะไม่เจอเลย
คุณหนูเลยวะ
แต่
เดี๋ยวนะพี่ใหญ่
เอาเอาแค่ชื่อพอชื่อโปเตโต้
ชื่อโปเตโต้เหรออ๋อครับผมสวัสดีครับ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ครับ
พี่ใหญ่
ไม่เยอะไม่เยอะ
เฮ้ยสาวสาวสาว
พี่บอกนะพี่ใหญ่
ลูกไปอยู่ตรงนั้นไม่เหรอตรงที่อาเตี๋ยวประวุฒิใช่ปะ
ใช่
ก็ได้ยินเสียงอ่ะโอ้โหไปวิ่ง
ป้าเพิ่งมา
อันนี้ป้ามาแค่นี้เหรอป้าจะไปแล้วเหรอ
ก็เดี๋ยวมาสักพักหนึ่งน่าจะอยู่แล้ว
แล้วแล้วป้าจะมาหาหนูทุกวันไหม
หนูอยู่นี่เหรอ
เพื่อนก็ว่า
ใช่หนูอยู่นี่
เบอร์หนูเบอร์อะไรลูก
ไปก่อนไม่อยู่
เบอร์หนูห้าแปดหนึ่งสองหกหนึ่งเจ็ด
โอ้ย
ไหนไหนต่อยต่อยต่อยกี่ทีเลือดร้อยต่อยกี่ทีอ่ะ
เขาได้แล้วเหรอ
สอง
เอาแอดลาสได้เหรอกูว่าอีกครั้งหนึ่งได้
ต่อยอีก สาม
อุ้ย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 ดีไม่ติด
สัญญาสัญญาว่าถ้าอยู่ในมือกูไม่มีใครได้ปั๊มยาไม่มีใครได้ใส่กล่อง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวต่อคิวอันนี้เดี๋ยวรอเขาต่อคิวก่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกู ticket ไปแล้วกันเดี๋ยวมึงก็รอรับนะเดี๋ยวกู ticket ไป
ก็เดี๋ยวเรื่องอะไรมันก็
ก็
ไปก่อนเลยนะ
ไม่มึงมึงก็มึงให้เขาไอ้นี่ดิมึงส่งไอ คิว อาร์ เขาไงหมื่นสามจบแล้วเดี๋ยวกูโอนให้เพิ่มอีกแล้วก็ส่งสลิปมาให้กูเห็นปะให้เขาโอนมาหมื่นสามไง
อ๋อส่งตอนนี้ไม่มึงใช่ไหม
ใช่ส่งส่งมาให้กูในเออเดี๋ยวกูเอาไปเดี๋ยวกูไปส่งอ้ำ
พี่คิดครับผมยอดใหญ่นะวันนี้คุยกับผมได้ไหมครับผมยอดใหญ่นะวันนี้ผมไม่ได้ยอดเล็กนะโอเคครับโอเคครับขอโทษครับ
ต่อยสี่ทีจุกเมื่อกี้
โอ้คิดมันไม่มองยอดใหญ่เลยนี่ว่ามันอคติกูละว่าเลย
ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
กูจบไปเท่าไหร่วะไอ้ฟิลห้าหมื่นห้าหมื่นสามหมื่นเท่าไหร่วะสามหมื่นสองใช่ปะฟิลได้ไป
สามสาม
สวัสดีครับน้องสวัสดี
สามสาม
เอ้ยมึงได้มึงรวยวะแก๊งมึงรวยวะเหี้ยเงินถือไปร้อยล้านเลยเหรอ
เออก็พี่บอกให้ทำให้ดีที่สุดนะพี่เพราะถ้าไม่ได้รถประมูลพวกผมก็ต้องยุบถูกไหมล่ะ
สวยสวยน้องสวยสวยเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูเดี๋ยวกูยุบไปเชี่ยยี่สิบเอ็ดแทนแล้วเอาไม่ได้ไม่ได้กูออกไปแล้วแจ๋วแจ๋วน้องแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ไม่ได้เล่นเลย
อ้าวโดน
อะไรโดนลุมโดนลุมถือสนับแล้วโดนลุม
ใช่หนูวิ่งรอบ airdrop อ่ะ
เอ้ยเขายังไม่รู้ trick สวยสวยถ้ายังไม่รู้ trick สวยจุกสวยเขายังไม่รู้ trick เล่นสนับสวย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 
ให้ระดับไอคอนสอนนะครับ
เดี๋ยวให้ฮาดีถือ
จุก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 เขาบอกว่ามึงจุกสกปรกอ่ะไอ้คุณอะไรเนี่ย
ใครครับ
โปเตโปเตโต้
คุณบอกอะไรครับ
เฮ้ยแต่ว่า
อะไรครับ
จริงๆนะ พอมันเป็นของเดียวพี่ฟิวที่ต้องถืออะหนูโดนหนูโดนจับหกคนอ่ะโอ้ยหนูพูดที
ขอบคุณครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลคุณหัวฟ้า
พี่คิด
ครับผม
พอผมมีสองคัน แล้วก็
เราเป็นคัน
โอเคเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับผม
ยิงทิ้งจะดีมั้ง
ใช่ไหมครับพี่ใหญ่
ไอจุกอันนี้ใครจุงเหรออันนี้ใครในจุงเหรอ
ไอ้แย่ไอ้แย่รอนมันจะมาจานลึกที่ไทม์ทาวน์เหรอ
มึงมาดิไอไอออนมาที่นี่ดิมึงแล้วก็มาไลฟ์สีดำอ่ะน้องชาย
อะไรนะพี่
ว่างๆก็มาไลฟ์สีดำดิ
สีดำคืออะไรพี่
TikTok ไง
อ๋อ
โอ้สร้างตัวหน่อยดิน้องชายมึงจะให้คนจดจำในมุมเดียวไง
ไม่
โอ้
ผม stream อะน่าจะช่องบินตั้งแต่ชั่วโมงแรก
ไม่บิน
มึงก็ไปหา
ไม่บินเลย
เดี๋ยวไอ้เหี้ยสัตว์อะ
ดีได้ดีได้ไอไอไอ
ดูสองรอบ
แจ็คมันบอกว่าได้ได้หาตัวตนกูเป็นคนที่แนะนำให้มันไปที่นี่ TikTok เองอะ
อืม
แนะนำแบบให้มัน
แต่ว่าอยู่ยากหน่อยนะอยู่ยากหน่อยนะอยู่ยากหน่อยนะ
อยู่ยากหน่อยนะ
อยู่ยากหน่อยนะ
เออพี่ยังบินเลยน้อง
มึงดูสองล้านยังบิน
อ๋ออะไรอะพี่อ๋อบินง่ายจัดอะ
ก็ต้องคีนเนี่ยก็ต้องคีนอ่ะ
ไอ้จุกฝากให้เปาด้วยนะเดี๋ยวไปละไม่ไหว
ได้
ได้
ได้พี่เล่นอยู่
ฝากให้เปา
พี่ไปกี่โมงพี่เปา
หา
พี่เปาไปกี่โมง
ก็อยู่ประมาณแป๊บนึงอ่ะให้พักอ่ะมันเลยเวลาแล้ว
เดี๋ยว นะครับนะครับเดี๋ยวมึงส่งให้เดี๋ยวให้เปา
ได้ได้ได้
ส่งให้เปาให้เปาส่งให้มึงนะถ้างั้นนะเดี๋ยวกูส่งต่อ
เดี๋ยวส่ง คิว อาร์โค้ดไปนะพี่เปา
ไอ้นะไอ้นะ
เดี๋ยวส่ง คิว อาร์โค้ดไปนะครับเรื่องกันนะ
ได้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 เดี๋ยวคุยกัน
อันนี้พี่เครียดไหมเอา
เดี๋ยวไปแล้วพี่
เออเจอกันน้องชายดูดูดูเมียทักมา
สวัสดีครับ
มีอะไรบอกมีอะไรบอกไปหมดแล้วครับพวกมึงเนี่ย
ผมน่าจะไปหมดแล้ว
เออเจอกันเจอกันน้อง
ครับพี่เจอ
เออเออ
กัน
เอา
นะห้ามกระซิกนะ
กระซิกอะไรเป็นยาอ่อน
ผมกลัวพี่กระซิกไง
ไม่กระซิกไม่กระซิก
หาคนมาปอบหาคนปอบแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปแล้วนะครับผมแป๊บหนึ่งนะปิดจอก่อนนะเปิดจอก่อนนะ ชึบชึบชึบ วันนี้ก็ถือว่าสนุกสนานกันไปนะครับก็เลยเวลามาสักพักแล้วไปนอนกันได้แล้วนะครับผม เดี๋ยว เอ๊ะ เขายังอยู่เหรออยู่ปะ โทรสักหน่อยก็ได้ นิดนึง
ฮัลโหล
อุ้ย
สวัสดีครับเฮีย
ครับเฮียอะไรครับ
<laughs>
เฮียไหนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮีย
ผิดคนหรือเปล่าครับ
เอาไม่ผิดนะครับ
ผิดหรือเปล่าครับเรียกผิดคนหรือเปล่าครับ ไม่ใช่นะครับ
นะ วันนี้แหละ อุ้ย โอเค ตกใจ
เป็นไงบ้างครับเนี่ยสบายดีหรือเปล่าไม่ได้เจอกันเลยอาทิตย์นี้
สบายดีครับ
กลับมาก็ยุ่งๆเลยครับ
ไม่เป็นไรไม่เหนื่อยใช่ไหม
นิดหน่อยครับนิดหน่อยชิวๆไหวอยู่
ไหวอยู่ใช่ไหม
ครับผม เป็นไงบ้างเรา
โอเคดี
โอเคดีหมายถึง
หมายถึงก็โอเคดีเจอเรื่องปวดหัวนิดหน่อย
ไว้เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันก็ได้ครับถ้างั้นได้ไหมหรือว่ารีบหรือเปล่ารีบก็ไปบอกคนอื่นก่อนก็ได้นะ
ไม่รีบไม่มีคนอื่นให้บอกอะดิ มีอยู่คนเดียวเนี่ย
อืม ไม่เชื่อหรอก
มีอยู่คนเดียวอ่ะ
คนไหนครับ
คนเนี้ย
มีเรื่องเครียดหรือเปล่าเนี่ย หืม
อืมอืมก็ไม่มีครับมันก็ผ่านไปแล้วอ่ะ
อ๋อโอเค
ใช่แต่ตอนนี้โอเคดีแล้ว
ก็ดีครับก็ดีก็ดีถ้างั้น ฮะ อะไรนะครับ
คิดถึงนะ
อืม คิดถึงคิดถึงอะไรเฮ้ยงานประมูลรุ่นใหญ่เขาประมูลน้องมันคิดถึงคิดถึงอะไรหนุ่มใช่เปล่า ใช่เปล่าน้อง
Yeah, very cool.